คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดค่ะ เทปนี้นะคะเพื่อนๆมิวกี้มีความตั้งใจอย่างมากที่จะให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกับท่านพญานาคมากขึ้นนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวมิวกี้เองเนี่ยก็เพิ่งจะมาเริ่มนับถือท่านได้ไม่นานค่ะ มีคนทักว่าเราต้องไปไหว้ท่านพญานาคนะฉันพูดแล้วฉันขนลุกมากๆ ตอนนี้ฉันขนลุกไปหมดเหมือนถูกโฉลกทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ หรือว่าหลายๆอย่างอ่ะเธอแบบอธิบายไม่ได้จริงๆ เราอ่ะได้ถ่ายกันแบบยาวนานมาก เธอฉันเหมือนฉันเห็นอะไรในน้ำ เธอฉันเห็นจริงๆ เธอฉันเห็นจริงๆ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับมิวกี้คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็สู้ซ่านะคะ กับรายการสุดปังพลังมูค่ะ วันนี้นะคะเพื่อนๆมิวกี้อยู่ที่วัดป่าคลอง 11 ค่ะ ซึ่งวัดนี้นะคะเขาเรียกกันว่าเป็นคำชะโนด2ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะตั้งอยู่ที่คลอง 11 ค่ะเพื่อนๆ เทปนี้นะคะเพื่อนๆมิวกี้มีความตั้งใจอย่างมากที่จะให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้จักกับท่านพญานาคมากขึ้นนะคะ เพราะว่าโดยส่วนตัวมิวกี้เองเนี่ยก็เพิ่งจะมาเริ่มนับถือท่านได้ไม่นานค่ะ
ทำไมพี่ถึงหันมานับถือท่านพญานาคคะ
จริงๆต้องบอกว่าคุณแม่เนี่ยให้นับถือนานแล้ว แต่ว่าด้วยความที่หนึ่งเลยเนี่ยเราไม่ได้รู้จักประวัติท่านมาก่อนว่าเอ้ยท่านเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงนะคะ ไม่ได้รู้ที่มาที่ไปของท่านเลย แล้วสองเนี่ยเราเป็นคนที่กลัวงูมาก อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าท่านพญานาคเนี่ยก็จะมีเกล็ดหรือว่าลักษณะรูปร่างเนี่ยที่คล้ายกับงูเลยค่ะ ก็เลยทำให้รู้สึกกลัวนะคะ คุณแม่เนี่ยพูดบ่อยมาก พูดแล้วพูดเล่าว่ากี้ต้องไหว้นะกี้ต้องไหว้นะ คือที่บ้านก็มีนะคะเขาจะมีเป็นเหมือนบ่อพญานาคนะคะ คุณแม่เขาก็จะทำเอาไว้ก็จะไหว้ตลอดอ่ะแม่ให้ไหว้แล้วก็ไหว้จนมีคนทักว่าเราต้องไปไหว้ท่านพญานาคนะ ก็โอเค ไปก็ไปคำชะโนดฉันก็ไป อย่างล่าสุดเนี่ยไปบึงกาฬนะคะ ขึ้นไปไหว้ปู่อือลือ แล้วพอไปไหว้เนี่ย โอ้โหเชื่อไหมว่าแบบพอกลับลงมาเนี่ยเหมือนถูกโฉลก ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ หรือว่าหลาย ๆ อย่างอ่ะเธอแบบอธิบายไม่ได้จริง ๆ คลิปนี้นะคะ เพื่อประโยชน์กับคนที่อยากจะบูชา แต่ไม่รู้ที่มาที่ไปค่ะวันนี้นะคะมิวกี้ก็จะมาขยายความให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักกับท่านมากขึ้น แล้วก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องไปไกลค่ะในสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ เราสามารถมาใกล้ๆกรุงเทพได้เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ วัดป่าคลอง 11 นี้ถามเราคำแรกเลยค่ะว่าทำเพื่อธุรกิจอะไรหรือเปล่า เราก็บอกเลยว่าไม่มีค่ะ เจตนาเราคือต้องการให้เพื่อนๆได้รู้จักกับท่านพญานาคมากขึ้นนะคะ แล้วก็คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดค่ะ ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่รงจุดแรกที่หนูควรจะต้องไหว้ตรงไหนบ้างคะพี่รงค่ะ
สวัสดีครับ จุดที่1 นะครับของวัดป่าคลอง11หรือที่เขาเรียกกันว่าคำชะโนด2นะครับในการมาขอพรองค์ปู่ก็คือหลวงพ่อพระศิวลีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็จุดธูป3ดอกขอพรหลวงพ่อก็จะมีคาถาให้ที่ป้ายนะครับ หลวงพ่อเสร็จแล้วก็มาจุดที่2นะครับที่เราจะเห็นนะครับก็จะมีป้ายบอกไว้เหมือนกันนะครับอันนี้จุดธูป5ดอกขอพรองค์ปู่ย่านะครับคราวนี้องค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับ
ค่ะ กายะวจจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายาวจจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิตติยัมปิกายาวจจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตไตจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง
อันนี้เป็นจุดที่3นะครับโบสถ์กลางน้ำมาขอพรองค์ปู่ย่าท่านใดมีใบสีมานะครับเราก็จะมาถวายที่โบสถ์กลางน้ำก็จะมีโต๊ะรับไว้ทั้งสองข้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
องค์ปู่พญานาคก็จะสถิตหน้าโบสถ์2หลัง2รอบสระอีก4แต่จุดสำคัญก็คือถ้าเรามีใบสีเนี่ยเราต้องมาขอพรข้างหน้านี้ก่อนอย่างนี้พญาอนันตนาคราชอันนี้เป็นปฐมกษัตริย์นาคจะอยู่ในไสวะของฮินดูก็โยงกับพุทธศาสนาเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเอรกะปัตตนาคราชอยู่ในพระพุทธศาสนานะครับ เป็นนาคเกี่ยวโยงซึ่งกันและกันเพื่อเป็นคติในการรักษาพระศาสนาคือรักษาพระบรมสารีริกธาตุเพราะว่าโบสถ์กลางน้ำเราหลังนี้สร้างด้วยไม้ตะเคียนทองนะครับนี่เราทำเรื่องไปขอที่ประเทศกัมพูชามาตอนเริ่มสร้างโบสถ์ครั้งแรกพระบรมสารีริกธาตุนะครับแล้วก็พระธาตุหลวงปู่มั่นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็จะประดิษฐานอยู่ที่นี่เอางี้เดี๋ยวเราขอพรก่อนดีกว่า
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ได้ค่ะ
สำหรับใบสีนั้นนะครับหันหน้าเข้าหาโบสถ์ตั้งนะโม3จบนะครับเอ่ยชื่อนามสกุลและอธิษฐานเอานะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปกราบขอพรหลวงพ่อพระพุทธเมตตาสักการะพระบรมสารีริกธาตุ
ค่ะ
คือนาคเนี่ยหน้าโบสถ์หลังโบสถ์เนี่ยหางจะมาประจบกันตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวเนื่องกับการเกษียณสมุทรอันนี้จะเปรียบเหมือนเขาไกรลาสตัวเกษียณสมุทรก็เพื่อทำน้ำอมฤต
อ่า
นะฮะอันนี้ก็เป็นคติของฮินดูเขาแต่ถามว่าขลังไหมก็แปลกอยู่ก็คนมาแก้บนตลอดนะครับ
วันนี้กี่ปีแล้วคะพี่รง
วันนี้ก็ประมาณ20จะร่วม30 ปีแล้วนะครับคือเราสร้างวัดนี่เราจะสร้างพร้อมกันหมดเลยนะการสร้างวัดนี่เราจะหาเจ้าวาดก่อนเราได้หลวงพ่อองค์แรกคือหลวงพ่อโชคชัยท่านอยู่ภูแผงม้าที่โคราช
โอ้ ค่ะ ค่ะ
เจ้าของที่เนี่ยก็เป็นคนจีนจะมีชินแสชื่อว่าอาจารย์ชัยก็จะวางฮวงจุ้ยเขตสงฆ์ศาลาโบสถ์นี่จะตรงกันเป๊ะเลยนะครับ
ค่ะ ที่นี่มีสถานที่ให้ปฏิบัติธรรมด้วยใช่ไหมคะ
มีครับเราก็จะมีกุฏิอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับเนี่ยเป็นที่อยู่ของอุบาสกอุบาสิกานะครับเอาเตรียมชุดขาวมาได้ครับมารับศีลแปดแล้วแต่
อ๋อตรงนี้เหรอคะ คือสมมติว่าอย่างหนูอยากจะมา
ได้ครับยินดีต้อนรับขั้นต่ำก็วันหนึ่งคืนหนึ่ง2
ได้เหมือนกัน
วัน 3 วัน 7 วันแล้วแต่เราศรัทธาเตรียมชุดมาเปลี่ยนไม่เสียค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ก็อันนี้สององค์หลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นสุโภคะนาคราชอันนี้ก็เป็นนาคที่อยู่ในพระไตรปิฎกเหมือนกันแต่ถ้าบางคนก็จะเปรียบเทียบเหมือนปู่ศรีสุโธว่างั้นเถอะ
อ
เห็นว่าอักขืระจะคล้ายๆกันอยู่นะครับก็จะขอเรื่องโภคทรัพย์
ม อ๋อ ถ้าใครที่อยากจะมาขอเรื่องโชคลาภนะคะก็ตรงนี้ได้เลยค่ะ
หลังโบสถ์ทางซ้ายมือนะครับก็เดินเข้ามาแล้วก็ทางขวานะครับทินนาคราชองค์นี้ก็จะแก้คุณไสยนะครับบางคนก็อาจจะไม่สบายเนื้อสบายตัวมีการทักมาว่าถูกคุณไสยหรืออะไร
ค่ะ ก็ให้มากราบท่าน
สะเดาะเคราะห์ก็มาขอพรท่านได้
อืม
แต่คุณสังเกตให้ดีนะครับพญานาคของวัดป่าเนี่ยลายจะไม่เหมือนกัน
จริงค่ะ
ถ้าสังเกตให้จริงอ่านดูลายนะดูลายพญานาควัดป่าคลอง11เนี่ยเราจะสร้างตามนิมิตของหลวงพ่อเจ้าอาวาสองค์แรกก็คือลักษณะจะเป็นบายนแต่ลายจะเป็นออกล้านนา
พี่รงค่ะทำไมถึงกำเนิดเกิดเป็นวัดนี้เกิดขึ้นนะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ของการสร้างวัดป่าคลอง11ครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
เจ้าภาพเนี่ยเขาต้องการให้เขตปริมณฑลเนี่ยมีสถานที่ปฏิบัติธรรม
ค่ะ
โดยเฉพาะอำเภอหนองเสือนะครับเราจะไม่มีวัดธรรมยุทธ์สมัยก่อนนะฮะ
ค่ะ วัดธรรมยุทธ์คืออะไรหนูไม่ทราบจริง
คือวัดธรรมยุทธ์เนี่ยก็จะเป็นวัดป่าพุทธศาสนาในประเทศไทยเนี่ยมันจะมีอยู่2นิกาย
ๆค่ะ
ก็คือธรรมยุทธ์นิกายกับมหานิกาย
ค่ะ
นิกายเดิมก็คือมหานิกายส่วนธรรมยุทธ์นิกายเนี่ยเรามาตั้งในสมัยรัชกาลที่4ก็เลยตั้งคณะสงฆ์ธรรมยุทธ์ขึ้นมาก็ต้องการให้วงธรรมยุทธ์เนี่ยเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าล้วนๆว่างั้นเถอะ
อ๋อ ค่ะ
เราจะเห็นว่าวัดธรรมยุทธ์เราจะไม่มีเมนนะฮะซึ่งต่างจากมหานิกายเราก็จะแยกคำพูดออกมาเป็น2คำว่าคือวัดบ้านกับวัดป่าเพราะฉะนั้นเจ้าของที่ก็เลยต้องอยากให้คลอง11เนี่ยมีวัดป่าที่เน้นการปฏิบัติแบบเรียบง่ายก็
ค่ะ มี ค่ะ ค่ะ หนูขอถามได้ไหมคะในส่วนตัวพี่รงเนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพญานาคยังไงบ้างคะ
คือผมก็มีความเชื่อมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะแต่ถามว่ามันจะเป็นเรื่องจริงไหมมันก็มหัศจรรย์อยู่ที่คนเข้ามาขอพรแล้วก็สำเร็จ
โดยส่วนตัวพี่รงมีไหมคะ
ก็มีนะผมก็เคยฝันเห็นงูมานะงูครึ่งตัวตัวเป็นคนอีกตัวเป็นงูเนี่ยเขียวใช่ครับแล้วคนนั้นก็เลยถูกหวยไปด้วยมั้งแต่ถามว่าไอ้พวกนี้เป็นความเชื่อบุคคล
อืม อ๋อเหรอคะ อื โดยส่วนใหญ่ที่นี่เขาจะไหว้หรือว่าขอพรหรือว่าแก้บนกันยังไงคะพี่รง
คือที่หลักใหญ่ๆเนี่ยเวลาขอพรจะขอด้วยบายศรีส่วนการแก้บนเนี่ยแล้วแต่ว่าบางคนก็ศรัทธาไม่เหมือนกันบางทีเนี่ยบางคนก็เอาประทัดมาถวายนะ 3-4 หมื่นนัดผมก็เอ๊ะเขาบนทำไมเขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่าพญานาคมีจริงเขาเป็นหนี้300,000 ถ้าภายใน1
ค่ะ
เดือนเนี่ยหมดหนี้300,000ปุ๊บจะถวายประทัด20,000 นัด
อ๋อ
เขาก็ไปจับธุรกิจอะไรก็ไม่รู้มันก็หมดจริงๆนะ
ว่าหนูขนลุก
เขาเอาประทัดมาผมก็เลยให้ไปจุดบนถนนนู่นกลัวชาวบ้านเขาจะแตกตื่นแล้วบางคนก็เอาไข่มาเป็นพันฟองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ถามว่าเอาป้าแล้วทำไมเอาไข่มาถวายเขาบอกว่าป้านั่งรถเข็นมาขาไม่ดีเป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้มาบอกปู่ให้เดินได้จะเอาไข่มาถวายเขาก็เดินมาจากการที่นั่งวีลแชร์มานะ
อ๋อเหรอคะโอ้โหอัศจรรย์มาก
ใช่ก็มหัศจรรย์ แล้วก็มีอีกเคสหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากเลยมีน้องมาเอาไข่กับประทัดอีกแหละมาถวายผมถามว่าคุณเป็นอะไร
ค่ะ ค่ะ
ถึงได้เอามาแก้บนเขาบอกว่าพี่ชายเป็นมะเร็งเม็ดเลือดหมอนัดให้คีโมเขาก็มาบนว่าขอให้หายจากมะเร็งและจะแก้บนด้วยไข่กับประทัดพอไปตรวจอีกทีวันให้คีโมล่ะครับดูปรากฏว่าไม่มีเชื้อมะเร็ง
โอ้หนูขนลุกมาก
อันนี้คือเรื่องจริงนะที่ผมสัมภาษณ์เขานะผมก็ยังว่าไอ้ปู่นี่นอกจากจะให้โชคแล้วยังเป็นหมอด้วยมั้ง
ค่ะ <laughs> แต่วัดแบบมีความแปลกมากแบบพอหนูเข้ามาแล้วเหมือนอีกโลกหนึ่งแล้วก็ร่มเย็นนะคะ
เดี๋ยวเรายังมีไฮไลท์อยู่มีลูกแก้วมาก่อนลูกแก้วอยู่หน้าโบสถ์คุณเคยเห็นยัง
อ๋อเหรอคะ ยังค่ะพี่ลงพาไปดูได้ไหมคะได้ค่ะ
เดี๋ยวไปชมไปชมครับ อันนี้หอพุทธอรหันต์นะครับ
ค่ะ
หรือว่าหอบูรพาจารย์เราก็จะมีลูกแก้วหรือว่าหัวใจพญานาคอยู่ที่นี่เหนืออื่นใดก็คือจะมีรูปหล่อบูรพาจารย์วงสายธรรมยุทธ์
ค่ะ อ่า
คือเป็นพระเถราจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ลูกแก้วคือหัวใจพญานาคที่นี่แบบว่าพลังงานดีมากดีมากจริงๆ
แล้วก็จะมีหินพระธาตุอธิษฐานนะครับบางทีเด็กตัวเล็กๆก็ยังยกขึ้นเลยบางคนตัวใหญ่สองคนหามยังไม่ขึ้นเลยครับ ขึ้นไหมครับ
ขึ้นค่ะ
อ้าวขึ้นถือว่าสำเร็จครับ นอกจากจะมีหลวงพ่อพระประธานแล้วเนี่ยมีรูปหล่อบูรพาจารย์แล้วเนี่ยที่เห็นสองฝั่งนะสังเกตดูให้ดีนะครับอันนี้เป็นพระอสีติสาวกครั้งพุทธกาล80
ค่ะ อ่า
องค์อันนั้นก็จะเป็นภิกษุณีครั้งพุทธกาล 80 องค์เหมือนกันจะแบ่งสองฝ่ายอยู่นะครับ
อ๋อ ค่ะ พี่รงขาด้านหน้าประตูทางเข้าเลยค่ะสององค์นั้นเป็นอะไรคะพี่รงคะ
ก็เป็นองค์ปู่พญานาคเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
นะเป็นทางเข้านะครับคือจะพันเสาหลักอันนั้นจะเห็นเต็มองค์บางคนก็จะก่อนมาเขาก็จะไหว้ขอพร
ค่ะ
เปิดทางเข้ามาบางคนก็ไหว้ขอพรลากลับก็จะไปไหว้ตรงข้างหน้า
ค่ะ อ๋อ
วัดป่าคลอง11เราจะมีพญานาคทั้งหมด10องค์ลงตัวพอดีใช่ครับ
ก็คือมีตรงนี้4แล้วก็มีด้านรอบอีก 4
4 รอบสระอีก 4 8ข้างหน้าอีก 2 10 องค์พอดีครับ
2 อ๋อเป็น10 พอดีโอ้หนูขนลุกมากๆเลยค่ะขอขอบคุณพี่ลงมากๆเลยนะคะให้ข้อมูลพวกเราได้แบบดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ดูเข้าใจง่ายนะคะขอบคุณพี่ลงอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับยินดีครับยินดีครับ ครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
เพื่อนๆค่ะมิวกี้นะคะอยากจะบอกเพื่อนๆเลยว่าความอัศจรรย์เกิดขึ้นหลายอย่างมากนะคะตลอดระยะเวลาในการถ่ายนะคะเพื่อนๆตั้งแต่เริ่มแรกที่เรามาเลยนะคะจนถึงปัจจุบันนะคะจริงๆตอนแรกเนี่ยฟ้าครึ้มมากครึ้มแบบฝนจะตกแล้วนะคะจนพี่รงยังพูดเลยว่าไม่น่าจะได้ถ่ายนะคะสรุปแล้วว่าฝนก็พัดไปทางอื่นนะคะแล้วก็ทำให้เราได้ถ่ายกันแบบยาวนานมากเธอฉันเหมือนฉันเห็นอะไรในน้ำ เธอฉันเห็นจริงๆ เธอฉันเห็นจริงๆ เพื่อนฉันขนลุกไปหมดเลยเธอฉันจะปิดรายการไม่ได้ก็วันนี้นะคะเพื่อนๆมิวกี้เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับองค์พญานาคนะคะพี่รงก็ได้อธิบายให้พวกเราได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของท่านพญานาคแต่ละองค์นะคะแล้วก็ความเป็นมาของวัดนี้นะคะรวมถึงจุดต่างๆนะคะได้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีจิตศรัทธานะคะแล้วก็ตั้งใจอยากจะมาไหว้องค์พญานาคนะคะใกล้กรุงเทพก็มาที่นี่ได้เลยค่ะส่วนตัวมิวกี้นะคะบอกเลยว่าจะกลับมาอีกแน่นอนเธอแล้วความแปลกคืออะไรรู้ไหม ไม่มืด
อืม
เธอคือฉันในหัวฉันอะ mindset ฉันคือคิดว่าเดี๋ยวจะมืดแล้วต้องไม่ทันแน่ๆเลยพวกเราเร่งกันมากเนาะแบบไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วสรุปคือตอนเนี้ยกี่โมงแล้วเนี่ยแหม่ม
ตอนนี้6:30
ฮะยังไม่มืดเลย สวยมากจริงๆเหมือนอยู่อีกที่หนึ่งอะที่แบบอธิบายไม่ถูกจริงๆนะคะก็แนะนำเลยค่ะเพื่อนๆคนไหนที่อยากมานะคะถ้าเพื่อนๆชอบรายการสุดปังพลังมูของมิวกี้นะคะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์รวมถึงคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะคะว่าอยากให้มิวกี้นะคะพาเพื่อนๆไปสุดปังพลังมูที่ไหนนะคะบอกกันมาได้เลยค่ะวันนี้มิวกี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ